โอเคครับสำหรับวิธีการปลูกนะครับเราก็ อันนี้คือรากนะครับ ก่อนหน้านั้นคือมันก็จะมีใบอยู่เยอะๆประมาณนี้นะแล้วผมก็ได้ดึงออกก่อนหน้านี้แล้ว มันก็จะเหลือ รากนะครับ นี่คือรากแล้วก็นี่คือ อันนี้คือแกนที่มันติดกับในสับปะรดนะครับ นี่เดี๋ยววันนี้ผมก็จะเอาไปปลูกนะครับ เดี๋ยว ผมจะขุดปลูกตรงนี้เลยนะครับนี่ ขุดเบาๆนี่ ทำดินให้มัน ละเอียดด้วยนะครับนี่ เลย ดูครับ มาดูใกล้ๆนี่นี่ เดี๋ยวที่ผมจะปลูกมา เอาดินให้มันท่วมขนาดนี้นะครับ นี่ ให้มันได้ลักษณะนี้นะครับ นี่ ให้มันกบเลย กบเลยแบบประมาณแบบนี้นะครับ มันก็จะขึ้นแล้ว นี่ครับ นี่ แล้วก็ ทำดินให้มัน เป็นลูก กระทะนะครับ นี่เขาเรียกว่าแอ่งกระทะ เพื่อที่ นี่ แบบนี้เราก็จะได้ต้น สับปะรดไว้กินแล้วนะครับปลูกง่ายๆแค่นี้เอง โอเค สำหรับใครที่ไม่รู้ว่า สับปะรดปลูกยังไงหรือว่า มันปลูก ยอดยังไงก็ ดูคลิปผมได้นะครับ โอเคแค่นี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ให้มันดี โอเคครับ